ไปส่งพาไปทุกที่ที่ท่านต้องมีความจำเป็นเข้าใจเนาะ อันนี้อายุกี่ขวบแล้วเจ้าคะ สิบกว่าแน่นอนสิบ สิบเท่าไหร่ สิบสามสาธุอ่ะพร้อมนะเมื่อสมาทานศีลเรียบร้อยแล้วอ้าวท่าน นะโมตอบยายสิการได้ฟังธรรมมีอานิสงส์ห้าข้อขอสักหนึ่งข้อ อ่ะทำให้ได้สมาธิท่านนนท์เหรอลูก ทำให้เกิดปัญญานะอ่ะได้สมาธิได้ปัญญาไหนใครอยากตอบอีกสักข้อหนึ่ง เชิญลูก รับฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ฟังจดไปเลยข้อหนึ่งฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน ผลในสิ่งที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนเอาแล้วท่านนนท์กับท่านนะโมฟังซ้ำสามรอบครั้งนี้ ทำให้ได้อะไรคะ ใช่สาธุสิ่งที่ฟังแล้วนะคะไม่ชัดเจนก็ทำให้ชัดเจนขึ้นถ้าฟังซ้ำทำให้ ชัดเจน และ และยายเขียนอย่างนี้นะ ทำให้ชัดเจนและก็เข้าใจมากขึ้นนะคะ อีกข้อหนึ่งลูกอีกข้อหนึ่งทำให้อะไร โอ้โห อันนี้เป็นข้อยิ่งใหญ่มาก ความ เห็น ถูกต้อง ถูก ต้อง อะไรอีกถูกต้องไหนใครเคยได้ยินคำว่าสัมมาทิฏฐิลูกสัมมาทิฏฐิ ยกมือ สาธุคำว่าสัมมาทิฏฐินั้นก็คือทำให้มีความเห็นถูกรู้ถูกขณะนี้เรามีการอ่านเขียนเป็นเรื่องของอะไรลูกจิตใจสงบไหม ใจสงบไหมลูกต้องอย่างสินะข้อสามเราจะยกลงได้ ข้อสี่ทำให้ใจผ่องใสนะลูกนะ ทำให้ใจผ่องใส และอีกข้อหนึ่งคืออะไร คลายความสงสัยนะคะอ่า อ่าลายมือยายบอกนะ อ่า นะคะ ตอนนี้เรามีใจผ่องใสไหมลูกมีใจผ่องใสไหมคะ มีนะใครเขียนเสร็จแล้วยกมือ โอเค คนมีเขาเรียกว่าคนมีเชาววัยก็ฝึกเขียนแต่เราทั้งหลายนั้นมีเชาววัยนั่นแหละแต่ว่าเนื่องจากว่าการฝึกของเราแตกต่างกันออกไป การที่ให้คนอื่นได้ดูเป็นบุญหรือเป็นบาป เป็นบุญอันยิ่งใหญ่เลยนะลูกนะทำให้ได้ปัญญา เพราะฉะนั้นคนดูซ้ำลองจับประเด็นเดี๋ยวยายจะให้พี่นโมกับพี่นนท์มาช่วยจับประเด็นมาอธิบาย
นิทาน เรื่องโลก นิทานชาดก คือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผน รับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ
เนี่ยยายจะกดตรงนี้ให้หยุดก็ทำไม่เป็น เดี๋ยว
สัสสะปันทิตชาดก
ใครยังไม่เคยดูยกมือ
ชาดก ว่าด้วยผู้สละชีวิตเป็นธรรม
เขียนชื่อไว้ก่อนเลย สะสะ นะลูกนะเอาละ เอาละ หยุดไว้ก่อนค่ะวิดีโอ
พุทธกาลสมัยหนึ่ง
วิดีโอหยุด
สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
สาธุ
องค์พระศาสดาแห่งพระพุทธ
สาธุ